สวัสดีค่ะ พบกับดา DM หลวงปู่โต๊ะนะคะ วันนี้มาดูพระสไตล์ DM กันนะคะ วันนี้นะคะ ดาขอนำเสนอนะคะ เหรียญเนื้อเงินนะคะ เสมานะคะ หลังพยศปี 18 กับรูปไข่หลังพยศปี 18 เรามาเริ่มเสมากันก่อนเลยนะคะ เสมาเนื้อเงินเนี่ยหลังพยศนะคะ อุ้มดาวนะคะ เสมาเนี่ยจะมีดาวอยู่ด้านล่างนี้นะคะ จะมีดาวอยู่ด้านล่าง เห็นไหมคะ ตรงร่องนี้นะคะ และจำนวนการสร้างเพียง 2,000 องค์เท่านั้นนะ หายากแล้วนะคะ และที่สำคัญเหรียญเนื้อเงินเนี่ย ส่วนใหญ่จะมีคราบดำบ้างเป็นธรรมชาตินะคะ เพราะว่าโดนอากาศบ้างนะคะ และดูยังไงนะคะ หนึ่งเลย จุดที่ดาดูนะคะ คอมีเม็ด ถ้าอยู่ในเลี่ยมดูตรงนี้ได้เลยนะคะ เห็นไหมคะ คอจะมี1เม็ดนะคะ และด้านข้างเนี่ย ต้องจำนะคะ รอยตัดของหลวงปู่โต๊ะจะตัดไม่เต็มนะคะ ตรงนี้จะเห็นชัด ตัดไม่เต็มนะคะ จะตัดเพียงครึ่งเดียว ส่วนใหญ่จะเป็นทุกเนื้อเลยนะคะ แต่อันนี้ดาวเนื้อเงินผิวเดิมๆพระบ้านๆเอามานำเสนอให้ดูกันนะคะ เหรียญต้องดูรอยตัดนะคะ ถ้าดูหน้าหลังยังไม่ชำนาญเห็นไหมคะ เหรียญจะมีความ slope นะคะ นึกจึ๊กจึ๊กเห็นไหมคะ จะไม่ใช่เป็นรอยตัดที่ตัดเต็ม ตัดเต็มเก๊เลยนะคะ แล้วเราไปดูเหรียญต่อไปนะคะ เหรียญนี้สวยมากนะคะ เป็นพระบ้านเลย เหรียญนี้นะคะจำนวนการสร้างนะคะ 3,000 องค์ เหรียญนี้มีดาวอยู่ตรงนี้นะคะ อยู่ตรงอุ้มมือ เห็นไหมคะ และรุ่นนี้นะคะ ตรงศีรษะนะคะ จะมี2ขีด และตรงนี้จะมี1เส้น ตรงขอบเหรียญเนี่ยจะมี1เส้น เห็นไหมคะ ตรงนี้ดาดูตรงจุดนี้ และมีห่วงเดิมนะคะ ห่วงของรุ่นนี้จะเป็นห่วงรูปวงรีนะคะ ไม่ใช่วงกลม เหมือนเดิมนะคะ เหรียญจำรอยตัด รอยตัดเนี่ยต้องจำให้แม่น ทุกเนื้อเลยนะคะ จะต้องตัดไม่เต็ม เห็นไหมคะ เหรียญเห็นชัดมาก จะมีความ slope แล้วก็ตัดไม่เต็มแบบนี้นะคะ และด้านหลังก็จะมีตรงนี้ค่ะ ดาจะจินตนาการว่าคล้ายๆเลข3 หรือเลข8ก็ได้นะคะ มีทุกองค์นะคะ ถ้าพลิกมาแล้วดาเจอดาจ่ายตังเลย แล้วเรามาดูข้างนี้ ก็ slope เหมือนกันนะคะ ต้อง slope ทั้งสองฝั่ง ต้องจำนะคะพวกนี้ เห็นไหมคะ จะไม่ใช่เป็นรอยตัดที่ปาดเต็มปาดเต็มเกนะจ๊ะ วันนี้ดาก็เอาเหรียญเนื้อเงินสวยๆ2เหรียญนี้มานำเสนอให้พี่ๆ FC ได้ชมกันนะคะใดนะคะ มีเหรียญดาก็รับเช่านะคะ ไม่ว่าจะเป็นทองคำเนื้อเงินเนื้อนวะ หรือเนื้อทองแดงนะคะ ดายินดีรับเช่าอยู่นะคะ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ฝาก Subscribe ให้ด้วยนะคะ ว่าคลิปหน้าดาจะไปเช่าพระที่ไหนหรือมาสอนจุดดูพระอะไรนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะ